หมูแผ่นบางๆ
เอาบางๆอย่างนี้เลยนะคะ
สูตรหมักหมูนะครับ
เราก็จะขยำจนน้ำแห้งเลยนะคะ
หอมตั้งแต่ตอนอยู่ในหม้อเลยนะครับ
<laughs> นี่นะคะ
แล้วเอามาทอดกินอย่างนี้นะครับ โอ้น่าอร่อยครับ ทอดแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ
อร่อยไม่ธรรมดา โอ้โห
<laughs> กรอบโละค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ เจอกันตอนเย็นนี่
ค่ะ
ตอนเย็นเลยนะครับ
<laughs>
แม่บอกว่าพาผมมาหมักหมูนะครับ ต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ <laughs> ทำอะไรแม่
คุณยายจะ หมักหมูไว้ หมูบางทอดกรอบตอนเช้านะคะหมักค้างคืนไว้อร่อยให้นุ่ม
หมูบางทอดกรอบ
ค่ะให้นุ่มนะคะ
อ๋อแสดงว่าเป็นแผ่นบาง
ค่ะบางๆนะคะให้นุ่มๆ
ๆอ๋อแบบนี้ครับ
ค่ะ นี่นะคะ
หมูบางทอดกรอบมีอะไรมั่งครับแม่
นี่นะคะก็จะมี นมข้นจืดนะคะ3ช้อนโต๊ะ
ครับ
น้ำมันพืช3ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดานิดนึงนะคะอย่าเยอะนะคะเดี๋ยวจะไม่อร่อยน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ
อ๋อ
ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ จะมีอันนี้3เกลือคุณยายใส่พริกไทยกับ รากผักชีกระเทียมนะคะอันนี้เป็นพริกไทยขาวนะคะ
อืม
สีก็เลยไม่ดำ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะอันนี้น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ
อืม
นี่ค่ะอันนี้หมูของคุณยายนะคะ1กิโลนะคะอันนี้คุณยายเดี๋ยวคุณยายจะหั่นให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
อืม อ๋อหมูแผ่นบางๆครับคุณผู้ชม
ค่ะ หมูของคุณยายถ้าท่านผู้ชมทำอ่ะเอาตอนที่แช่แข็งหน่อยๆนะคะแช่แข็งให้เขาเซตตัวหน่อยๆนะคะจะหั่นง่ายมากเลยนะคะถ้านิ่มเกินไปก็จะหั่นยากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
อ๋อ
เอาบางๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
เอาบางแบบนี้ไปเลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ใช้แบบบางๆ
ค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้สันคอก็ไม่ต้องใช้เบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะเพราะว่าหมูเขานุ่มอยู่แล้วอันนี้เป็นสะโพกนะคะอันนี้เนื้อสะโพกคุณยายก็จะใส่เบกกิ้งโซดานิดนึง
อืม
แต่อย่าใส่เยอะเกินไป นี่นะคะ
อืม
ได้อย่างนี้นะคะหมูบางๆอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเวลาเราหมักมันจะเข้าเนื้อดีนะคะมาค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะหมักไว้เป็นคืนเลยนะครับ
ค่ะ หมักค้างคืนไว้เลยนะคะนี่นะคะ
ใส่ทุกอย่างไปได้เลย
ค่ะ
อันนี้สามเกลอนะครับ
สามเกลือของคุณยายนะคะใส่ไปเลย
สามเกลอนี่หอมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ
ปรุงรสครับ
น้ำมันหอยค่ะ
สูตรหมักหมูนะครับ
ค่ะ ซีอิ๊วขาว
สด
ซอสปรุงรสนะคะ เกลือค่ะ
นี่
เกลือเราใส่ไม่ต้องหมดก็ได้นะคะเพราะเราใส่ผงปรุงรสใส่ซอสใส่อะไรไปเดี๋ยวมันจะเค็มเกินนะคะนี่
ตามความรู้สึกไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะเราชอบแบบไหนก็เราก็เอาแบบนั้นเลยนะคะ
นี่น้ำตาลนะครับ
ค่ะน้ำตาลนะคะเบกกิ้งโซดาค่ะนิดหน่อย นี่ค่ะ
แล้วก็น้ำมัน
ค่ะน้ำมัน
น้ำมันนี่เพิ่มความนุ่มเหมือนกันนะครับ
ความนุ่มค่ะ นี่ค่ะ
สำคัญคือต้องนุ่มไปเลยนะครับ
นี่ค่ะ
อันนี้นมข้นจืดนะครับ
มาค่ะเดี๋ยวเราก็จะขยำจนน้ำแห้งเลยนะคะ
โอ้โหดูจากเครื่องหมักแล้วคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ดูท่าจะอร่อยนะครับ
เข้าเนื้อมากเลยค่ะ
แล้วนี่เป็นเมนูทอดกรอบนะครับ
ทอดกรอบๆเลยค่ะ
นวดจนน้ำแห้งไปเลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ หมูของคุณยายแห้งแล้วนะคะนี่นะคะ
ประมาณเนี้ยครับ
ค่ะประมาณนี้นะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใส่ ที่ใส่แช่เย็นไว้เลยนะคะ ค้างคืนนึงเนี่ยขนาดยังไม่ทอดนะคะหอมมาก <laughs> หอมมากค่ะ
หอมๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณยายก็จะใส่ที่ หมักไว้นะคะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ นี่
ใส่ไว้เราแลบเลยนะครับ
แล้วเราจะ แลบไว้เลยนะคะ
กลิ่นหอมๆเลยครับคุณผู้ชมสามเกลอเลยนะครับโห
ค่ะนี่นะคะ อันนี้หมูของคุณยาย1 กิโลเป๊ะ <laughs> นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่แลบไปเลย
แลบไปเลยค่ะ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับคุณผู้ชมหมักไว้12ชั่วโมง
เจอ ค่ะมาเจอกันนะคะตอนเช้า
เดี๋ยวมาเจอกันครับ
นี่ค่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวคุณยายใส่ตู้เย็นไว้นะคะนี่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ 12 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมมาดูกันครับ
ค่ะ
นี่ตอนเช้าแล้วนะครับ
นี่นะคะ หอมมาก
โอ้โห ดูเข้าเนื้อแล้วนะครับ
ค่ะ
อัดกันอยู่ในนี้ด้วยนะครับ
นี่นะคะ <laughs> นี่ค่ะ เข้าเนื้อมากเลยค่ะนี่นะคะ มาค่ะ อันนี้แป้งทอดกรอบของคุณยายนะคะ10 ช้อนโต๊ะอันนี้แล้วก็จะมีพริกไทย1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว2 ช้อนโต๊ะนะคะเพิ่มความ เค็มของแป้งมีรสชาตินิดหน่อยนะคะเพราะว่าหมูเรามีรสชาติอยู่แล้วนะคะ
ครับ
มาค่ะ เราจะมาผสมแป้งกันเลยนะคะวันนี้ไม่รอช้าแล้วค่ะ
หิวแล้ว
หิวแล้ว
นี่
นี่ค่ะ
พริกไทยป่นครับ
พริกไทยป่นของคุณยายนะคะ
คนให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ
ค่ะ เพิ่มรสชาติของแป้งนิดหน่อยนะคะ
อันนี้แม่ใช้เป็นน้ำเย็นจัดเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะน้ำเย็นจัดนะคะ
ใส่น้ำแข็งมาเลยนะครับ
ค่ะ มาก่อนอื่นเดี๋ยวคุณยายจะตั้งเปิดแก๊สตั้งกระทะไว้ก่อนนะคะ วันนี้คุณยายใช้น้ำเย็นจัดเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งมาด้วย นี่ค่ะ
วิธีผสมแป้งก็
ค่อยๆใส่นะคะ
ค่อยใส่น้ำนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นมันจะทำยาก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะเหลว เดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่เกินไป น้ำเยอะเกินไปนะคะ นี่นะคะ ค่อยผสม เดี๋ยวคุณยายใส่น้ำมันไว้ก่อนนะคะ
นี้อาจต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ แป้งของเราจะได้กรอบๆนะคะ
นี่
นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ
หมูแป้งเราครับ
คุณยายจะใส่น้ำนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะไม่เอาแป้งหนาจัด เอาแป้งให้
เหลวๆหน่อย
เหลวๆหน่อยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบแป้งหนาๆ ท่านผู้ชมก็ ไม่ต้องให้แป้งเหลวมากนะคะ วันนี้คุณยายจะเอาแป้งบางๆหน่อย ไม่เอาแป้งหนามาก นี่ค่ะ แป้งของยายจะได้ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะเอาหมูลงไปคลุกเลยนะคะ
นี่หมูลงไปเลยครับ
นี่ค่ะ
เอาลงได้หมดเลยนะครับ
ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะคลุก หมูเลยนะคะ
โอ้แต่หอมกลิ่นสามเกลอมากเลยครับคุณผู้ชมหมูอัดอยู่ในนี้เลยครับ
ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ 1 กิโล <laughs> นี่ค่ะ
หอมมาก หอมสามเกลอ
แล้วเราก็จะคลุกเคล้าแบบนี้เลยนะคะ
แล้วเราก็ลงทอดลงทอดเรื่อยๆเลยนะครับ
ทอดเลยค่ะ ค่ะ มาค่ะ
น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วครับอุ่นๆแล้ว
นี่ค่ะ อุ่นแล้วค่ะ
หอมจริงนะครับคุณผู้ชม หอมตั้งแต่ตอนอยู่ในหม้อเลยนะครับ
<laughs> นี่นะคะ
แล้วเอามาทอดกินอย่างนี้นะครับ โอ้ น่าอร่อยครับ
เดี๋ยวเราค่อยๆทอดไปนะคะเดี๋ยวเราเอาไส้เยอะเกินไปเดี๋ยว
อืม
เขาจะติดกันนี่นะคะ
ทอดสัก 2-3 รอบครับ
ค่ะนี่นะคะ
นี่ ทอดไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะเดี๋ยวเรารอให้แป้งเซตตัวก่อนนะคะแล้วค่อยกลับ
เริ่มเซ็ตตัวแล้วครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ
เราจะเอาให้
กรอบๆเลยนะคะ
กรอบๆเลยนะครับ
นี่ค่ะ
กินกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ น้ำจิ้มแจ่ว คุณยายทำไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายจะบอกส่วนผสมนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันครับเอาสีสันประมาณไหนครับคุณผู้ชมทอดไปเรื่อยๆนะครับพลิกไปพลิกมา นี่ก็ใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ
นี่นะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้อมน้ำมันก็ก่อนเอาขึ้นก็เร่งไฟนะครับ
ค่ะ เร่งไฟให้แรงเลยนะคะแรงสุดเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวคุณยายก็เริ่มเร่งได้แล้วนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาเริ่มเหลืองแล้ว
ใกล้ได้ละ
นะคะเดี๋ยวคุณยายจะเร่งไฟแรงเลยนะคะ
นี่ เร่งไฟแล้วครับ สวยๆเลยครับคุณผู้ชม กินหมูทอดน้ำจิ้มแจ่วนะครับหรือใครอยากกินกับน้ำจิ้มไก่อะไรก็ได้นะครับ
จะน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรก็ได้นะคะ
แต่หมูบางแบบเนี้ยผมว่าอร่อยแม่แบบเนี้ย
<laughs> ถ้าท่านผู้ชมชอบแบบว่า ทำหมูทอด ราดข้าวก็ได้นะคะอันนี้สับๆแล้วก็ ราดหน้าเลยนะคะ ราดหน้าข้าวเลยนะคะคนละจานละจานน้ำจิ้มราดเลยนะคะ มาค่ะคุณยายจะเอาขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ
นี่เร่งไฟได้ประมาณครึ่งนาทีก็
ค่ะ
เริ่มเอาออกแล้วครับ
นี่นะคะ
หมูสวยๆนะครับคุณผู้ชมทอดแบบนี้นะครับอร่อยไม่ธรรมดา
นี่ค่ะ
บางๆเลยนะครับ
นี่นะคะ
โอ้โห น่ากินน่ากิน เห็นแล้วอยากชิม
<laughs> อยากชิมแล้วนะคะ
คนชิมหิวข้าวแล้วครับตอนนี้
<laughs> มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะลงรอบสองเลยนะคะ
รอบสองนี่เราก็เดี๋ยวลงอย่างเดิมนี่เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่ โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จทั้งหมดกันเลยครับผม
วันนี้ให้ลูกกินสะใจไปเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
ชุดสุดท้ายได้แล้วครับผมนี่เต็มโต๊ะเลยนะครับ
<laughs>
นี่ เต็มจาน
เต็มเลยนะคะนี่ค่ะ
ดูแป้งกรอบๆด้วยนะครับคุณผู้ชม
สีสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะคุณยายปิดได้แล้วค่ะ
เรียบร้อย นี่สุดยอดครับ
<laughs>
1 กิโลเน้นๆ
ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะสับแล้วนะคะ
สับกันเลยครับ
นี่ค่ะ
ตอนกินนี่ต้องสับอย่างนี้นะโอ้
ค่ะนี่ค่ะ
ดูกรอบๆนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
ลองเคาะหน่อยที่แม่ โอ้โห
<laughs> กรอบโละค่ะนี่ค่ะ
เรากินทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ กองพะเนินเทินทึก
นี่ค่ะ กินกันสะใจเลยนะคะวันนี้
<laughs> นี่ที่คุณผู้ชมเห็นนี่หลายคนนะครับวันนี้
ค่ะ <laughs>
แน่นอนอร่อย
นี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หมูบางทอดกรอบพร้อมน้ำจิ้มแจ่วสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
มาค่ะคุณยายจะชิมหมูเปล่าก่อนนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยค่ะ
ใช้มือเลยครับ โอ้โห หมูกลิ่นหอมๆนะครับคุณผู้ชม
หอมมากค่ะ
เป็นไง
หมูเรารสชาติ พอดีเลยนะคะแล้วก็แป้งก็จะมีรสชาติอีกหน่อยเพราะว่าคุณยายใส่พริกไทยกับ ซอสลงไปนะคะซีอิ๊วขาวค่ะแล้วแป้งกรอบมากเลยค่ะนี่ค่ะ
อืม อืม โอ้โห หอมสามเกลอมากเลยครับขนาดอยู่ตอนนี้
แล้วหมูใช่หอมสามเกลอแล้วหมูเราก็นุ่มมากเลยนะคะเพราะคุณยาย หมักข้ามคืนเลยค่ะ
อืม
มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะลองกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
แล้วสูตรน้ำจิ้มแม่อะใส่อะไรอ่ะ
อันนี้
เนาะพัตเตอร์มาครับคุณผู้ชม
พัตเตอร์มาแล้วค่ะ
ครับโลก
มาครับ
ครับ
นะครับ
ใส่อะไรอ่ะ
หมูไงลูก หมูทอด
อยากกินจัง
กินจัง อ๋อครับครับครับ
<laughs>
ไปโรงเรียนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเย็นเจอกันนะครับ
ได้
ครับ
อ้าว <laughs> เปลี่ยนเป็นอันใหญ่นะครับ
ไม่เอาเปลี่ยน เดี๋ยวยายดึงอันนี้ออกนะไปเลยอันใหญ่เลย
อืม
สวัสดีครับ
อืมครับ <laughs> มาต่อกันครับน้ำจิ้มแจ่วแม่มีอะไรมั่ง
ค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของคุณยายนะคะอันนี้ น้ำมะขามเปียก2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วมีน้ำมะขามเปียกมีข้าวคั่ว แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็จะมีพริกป่นนะคะแล้วก็จะมี ผักชีใบเลื่อยนะคะ
อืม
แล้วก็มีหอมแดงซอยนะคะท่านผู้ชมทำก็ตามใจชอบท่านผู้ชมเลยนะคะว่าท่านผู้ชมจะเอาแบบไหนนะคะ
อืม ครับ
แต่เอาตามนี้เลยนะคะจะอร่อยมากค่ะใช้น้ำมะขามเปียกนะคะ
อืม
ค่ะนี่นะคะมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะมาชิม
โอ้โห
นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ ก็เค็มเปรี้ยวหวานพอดีนะคะ
อืม
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมผมหิวข้าวแล้วด้วย
ค่ะมาค่ะ
<laughs> นี่ครับสีสันหน้าตา มาชิมกันเลยครับผมหมูบางทอดกรอบวันนี้นะครับโอ้โหหมักข้ามคืนเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ทอดให้ลูกกินสะใจเลยนะคะวันนี้
ขอชิมหน่อยครับ นี่ครับ
เดี๋ยวจะเก็บเสื้อผ้าย้ายบ้านแล้วค่ะลูกบอก
แต่ดูบางๆดีนะครับ
<laughs> แล้วอร่อยนะ หมูเรานุ่มเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
หมูเรานุ่มมาก แล้วแป้งเราก็กรอบมากเลยนะ
หอมสามเกลอพุ่งมาเลยครับคุณผู้ชม หมูนุ่มมาก
ค่ะนี่นะคะ
นี่หมูส่วนไหนเนี่ยสันนอก
สะโพก
สะโพก
ค่ะ
โอ้ ทำให้สะโพกนุ่มอย่างนี้ได้นะครับ
นุ่มค่ะ
เบกกิ้งโซดาอะไร โอ้อร่อยดีนะครับคุณผู้ชม
แต่ท่านผู้ชมใส่เบกกิ้งโซดาอย่าใส่เยอะนะคะแค่ปลายช้อนชาพอเพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วมันจะไม่อร่อยมันจะเฟื่อน มันทำให้หมู
มันเสียรสชาติเหรอแม่
ใช่ใช่ค่ะ เสียรสชาติเยอะเกิน
กินกับน้ำจิ้มแจ่วดูนะครับ
อันนี้เราเอาแค่ให้หมูนุ่ม
อืม อืม
แล้วเราก็จะใส่ นมข้นจืดไปด้วยเขาจะทำให้หมูนุ่มเข้มข้นใหญ่เลย
แล้วก็น้ำมันนะ
ใช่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 ค่ะ
นวดนวดนวด อร่อยมากครับคุณผู้ชม
เราก็นวดนวดนวดแล้วก็เราก็แช่ฟิตไว้เลยนะคะ
อร่อยที่ตัวหมูนี่เลยนะครับมา
แช่ตู้เย็นไว้เลยค้างคืน แป้งเราก็กรอบมากนะคะเพราะว่าคุณยายใช้น้ำเย็นจัดนะคะใส่น้ำแข็งลงไปเลยได้เลย มีคนชิมแล้วนะคะไปโรงเรียนแล้วค่ะ <laughs> มีการเอาอันเล็กมาเปลี่ยนอันใหญ่ด้วยนะคะ
อร่อยมากครับคุณผู้ชมลองทำดูเลยนะครับหมักค้างคืนไว้เลย
ค่ะ อร่อยแล้วก็หอมสามเกลอ
หมู
อร่อยมาก
ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับแบบนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
มันอร่อยที่ตัวหมูเลยนะครับ
ห
บอบบาง
มูก็นุ่มแป้งก็กรอบ และรสชาติก็พอดีนะคะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพัตเตอร์ไปโรงเรียนแล้วนะครับหยิบหมูไปด้วย
ค่ะ <laughs> ก่อนไปหยิบหมูไปด้วยชิ้นหนึ่งนะคะเจอชิ้นเล็ก <laughs> เอามาเปลี่ยนชิ้นใหญ่นะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้หมูบางชุบแป้งทอดของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเรานะครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือใครอยากจะเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ